สลามอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาดู วิธีทำนะคะตำมะเขือนะคะ อยู่ๆก็อยากทานมะเขือตำมะเขือบ้านเราเนาะ นี่ค่ะแม่ย่าก็เดี๋ยวแม่ย่าจะพาไปดูนะคะว่า แม่ย่าทำยังไงนะคะ นี่คือมะเขือแม่ย่าปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ กับกระเทียมแม่ย่าก็เอามานึ่ง เพราะว่าถ้าเราเอาไปอบมันก็ใช้เวลาเนาะ แล้วก็มะเขือที่นี่ รู้สึกทานแล้วมันจะร้อนในนะคะ เราต้องเอามานึ่งนะคะ นี่ค่ะ ผ่านะคะ ผ่าเป็นซีกๆนะคะ มะเขือสองลูกนะคะ เสร็จแล้วแม่ย่าก็เอามาตำนะคะ ก็มี พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่นนี่ค่ะ แม่ย่าก็มาตำตำตำเรียบร้อยนะคะ นี่คือ แล้วนี่ค่ะ มันก็เป็นอย่างนี้นะคะ ทุกอย่างเราส่วนผสมเราก็ นะคะ เราก็ใส่ไปผงปรุงรส ผงปรุงรสเราก็ ชอบนะคะ ชอบปรุงรส นี่ก็คือมะเขือนะคะ เนี่ยนี่ค่ะ ลูกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกมันโตเบิ่มเลยนะคะ นี่มันมันมันเป็นมะเขือแขกนะคะ บ้านเราก็คงจะมีนะคะ นี่ค่ะ แม่ย่าก็ว่าเออ อยากจะลองทานดูนะคะว่า เออ ลองทำดู เพราะว่าเห็นเพื่อนเขาบอกว่าทำแบบนี้จะไม่แพ้ เพราะว่าแม่ย่าชอบแพ้นะคะ แม่ย่าก็เลยมา ก็ใส่พริกป่น ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมที่เรานึ่งไปแล้วนะคะ กระเทียม แล้วก็พริกป่นลงไปนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ เอามาตำให้มันละเอียด แล้วก็ผสมเครื่องปรุงที่เราชอบนะคะ นะคะ ใส่ใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะคะ ถ้าเรา ชอบทานน้ำปลาร้าเราก็ใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะคะ นี่ค่ะแม่ย่าก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ถ้าเราชอบเอาไปผัดน้ำมันก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ โรยหน้าด้วย ต้นหอมผักชีนะคะ นี่ค่ะ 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 เราพร้อมเสิร์ฟกับนี่ใบสะระแหน่นะคะ ใบสะระแหน่นะคะ แล้วก็มีแตงกวานะคะ เดี๋ยวแม่ย่าจะซูมให้ดู มีแตงกวาแล้วมีพริกหยวก แล้วก็ผักกาดแก้วนะคะ แล้วก็ไข่ต้มนะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ดัดแปลงเอาค่ะ นี่ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะเพราะว่าบางทีเราไม่ค่อยมีเวลาอย่างนี้นะคะเราก็ สามารถทำได้ ดัดแปลงเอานะคะอร่อยค่ะ นี่นะคะ เราไปนึ่งเอาค่ะ เพราะว่า มันคล้ายๆ เพราะว่า แม่ย่าคิดนะคะคิดว่าเหมือนต้นบอนน่ะเวลาเราจะแกงใช่ไหมมันจะคันเราก็ต้องไป เอาไปนึ่งก่อนเราก็เลยเอา มะเขือนี่ไปนึ่งนะลองมาทำดูนะคะ ส่วน ชาวอาหรับน่ะเขาก็จะเอามาผสมเขาก็นึ่งเขาเขาก็ไปต้มเหมือนกันแล้วเขาก็ไปปั่นนะคะแล้วก็ก็ใส่ถั่วหอมหมึกถั่วขาวๆนะคะ แล้วเขาก็ใส่ไตน่าเป็นผงอของแขกนะคะ เออแล้วก็เป็นงานะคะทีนี้ มันก็จะอร่อยนะคะกินกับข้าวบดกินกับอ่าโรตีนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแม่ย่านะคะกดเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยค่ะสวัสดีค่ะ